อย่าว่าใส่น้อยเลยพี่น้องเอ้ย ดูหลุม <laughs> จนไม่มีเลนจะไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแบบใดดี นี่ก็เละ เลนกลางก็เละ เลนขอบนี่ก็เละ เอา บ่มูกับจ้าแล้ววะ บ่ยั่งกลับบ้านก็ขาดเครื่องแล้ววะ เอา ไปเลยละแปะ ว้า แม่ง เฟืองท้ายนี่ถูมาเลยแหม มันมาได้เสยแหม ไปทางไหนดี แมคโครงวกซ้ายงวกขวาแล้ว วิ่งข้างนี่มันไม่แข็งบ่ อ้าว ป๋าสุนอยู่นี่นี่หว่า <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าป๋าอยู่นี่ฮะ โอ้โห จมอีกครับ เรียบร้อย ฮะ สงสัยจะบ้านหนึ่งข้างๆ สงสัยต้องวิ่งข้างแล้วครับ ดูข้างๆ มันน่าจะดีกว่าตรงนี้ แต่ก็อาจจะได้ไม่กี่เที่ยวหรอก โอ้ คันนี้เพลาข้างขาดบ่อยด้วย อันตรายครับ แต่ทำยังไงได้ครับ ต้องสู้กันต่อไป แม่งขนาดจูดินแล้ววะ เออ โอ้โห เพลาข้างอีซูซุนำ สงสัยต้องมาข้างนี้แหละ ข้างนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ แบบนี้สงสารรถดำครับ โอ้ รถไถมาแล้ว อยู่เหรอ ป๋าสั่งเปลี่ยนแผนใหม่ครับ <laughs> เอามันมองนี้ละ โอ้เถ้าแก่เดินไม่ใส่รองเท้าเลย <laughs> สุด
โอ้ตอนนี้
เดินจะไม่ใส่รองเท้าเลย
แต่ด่าจานเออเจ้าห้องติดโคโหดอลเลยเสริมนี่นะหนู
เนี่ยลูกพี่ไอ้คริสดูอ่ะ ไอ้คริสมันเดินไม่ใส่รองเท้างี้แหละ เจอสุนสุนก็ไม่ใส่รองเท้าคือกันว่ะโอ้ยับแล้วนี่พ่อลูกคู่นี้ ได้คนขับแมคโครครับธรรมดาปลาซุนแกขับเองนะ ธรรมดาปลาซุนแกขับแมคโครคันนี้แหละ สลับกันกับลูกชาย ตอนนี้ขับแมคโครไม่ได้แล้ว เพราะว่าเจ็บขาเหยียบคลัตช์แมคโครไม่ได้ <laughs> ขับแมคโครไม่ได้เพราะเจ็บขาครับเหยียบคลัตช์ไม่ได้ ก็เลยให้ลูกน้องขับแทน <laughs> ปลาซุนแกช่วงล่างแกไม่ค่อยดีด้วยเนอะ ช่วงล่างคนไม่ค่อยดีครับ โอ้ สั่งงานแล้ว รถไถมันลูบทางแล้วครับแต่ลูบไปแล้วมันก็คงจะไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันเปียก คือ ทองสบายเลย ได้วิ่งจากทางแข็งไปครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อ่ะ สบายแล้ว เดี๋ยวไปดูที่นู่นแหละที่นู่นไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
เอาไปเตะนี่แหละมันงูพวกร่องตาบอล
นี่ เดี๋ยวไปดูตรงทางออกเนี่ยครับ ตรงเนี้ยต้องใช้กำลัง อ้าวเปิดทางออกให้ออกใหม่เลยเหรอ โอ้มันแมนบ่น้อยเนาะลูกพี่ เนี่ยครับนืดหมดเลย เอา พอรถไถแล้วมันไปใส่อีกแล้วบัดนี้ โอ้มันเป็นรูปทาง แม็กเป็นรูปทาง เลือกดีๆนะบางเบิร์ดประหารชีวิตนะ ตรงนี้ลอกแล้วครับแล้วเขาให้มันลอกต่อขึ้นมาอีกอะให้ลอกต่อขึ้นมาแต่ทีนี้ในข้างหน้ามันลอกแล้วอะดีแต่ข้างหน้าตรงนั้นมันแข็ง ทางออกฝั่งนั้นมันแข็งอยู่ ข้างนี้ไม่แข็งมั้งวะ โอ้ แต่ดูรอยรถไถแล้วน่าจะยากครับ แม็กจวด อ้าว ลงมา ลงมา บ่คือ ไปหาทอดไข่ไหม ทำกับข้าว <laughs> โอ้ อุตส่าห์ว่าเหยียบคลัตช์แมคโครไม่ได้ มาขับรถไถอีกว่ะ นี่ รถไถไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ <laughs> อ๋อ ลูกน้องด่าลูกพี่บ้างละบัดนี้ เอ้า ฮะ เดี๋ยวป๋าจะทำให้ดู อ๋อ มันน่วมเด้ โอ้ ป๋าขับรถไถบอกเดี๋ยวทำให้เด็กมันดู เออ ทางนี้แข็งอยู่ โอ้ แข็งทางเนี้ย สบายเลย เออ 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 โดนตะซุนวางยาด้วยดิ ตะซุนลูบไปกลบไปเนาะ รูปมันเรียบอยู่ แต่ว่ามันยังน่วมครับ แต่ว่าก็ดีเหมือนกัน ให้มันแห้งๆ
ให้ใส่ดินน้อยหน่อย
ออกมาแล้วฮะ ออกไปทางไหนดี <laughs> โอ้ ลูบซะเรียบหมดเลยครับ เนี่ย ลูกน้องทำงานไม่ถูกใจแกขับเองเลย กระจายกระสุน อ่ะ โอเคครับผม รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ